นายมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมง ออกประกาศกรมประมงเรื่องกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ หรือวางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน และกำหนดเครื่องมือ วิธีการทำการประมง และเงื่อนไขในการทำการประมง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ห้ามมิให้ผู้ใดทำการประมง ภายในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว้นแต่จะใช้เครื่องมือ วิธีการทำการประมง และเงื่อนไขในการทำประมงตามที่กำหนด ซึ่งประกาศนี้ไม่รวมถึงการทำประมงเพื่อการศึกษาวิจัย ทดลองทางวิชาการ หรือในพื้นที่โครงการที่ดำเนินการโดยทางราชการ ซึ่งได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมง เพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ รักษาทรัพยากรสัตว์น้ำ และระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้า ขณะที่นายนฤนาถ เผือกจีน ประมงอำเภอสังขละบุรีกล่าวว่า ปลาจะเริ่มตั้งท้องและวางไข่ในช่วงต้นฤดูฝน หากชาวประมงจับปลาในช่วงนี้จะทำให้ปลาไม่มีโอกาสขยายพันธุ์ สำหรับปลาเศรษฐกิจของสังขละบุรี มีปลาสร้อย ปลาเค้า เป็นต้น พร้อมขอให้ประชาชนงดการจับสัตว์น้ำตามวันที่ได้ประกาศไว้ เพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ ส่วนในช่วงนี้พื้นที่อำเภอสังขละบุรีมีน้ำน้อย ซึ่งจะส่งผลให้ปีนี้มีสัตว์น้ำลดลง กรมประมงได้แก้ไขด้วยการปล่อยสัตว์น้ำสู่แหล่งธรรมชาติมากขึ้น รวมถึงขยายเวลางดจับสัตว์น้ำบริเวณประตูเมืองถึงวัดวังวิเวการามต่อไปอีก สาม เดือน เพื่อให้สัตว์น้ำมีเวลาในการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น เพ็ญประภัย วงศ์เสงี่ยม สวทสังขละบุรี รายงาน